สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวสกายวอล์กที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันครับ สำหรับสกายวอล์กตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย มีความสูง แปดสิบ เมตร ความยาว แปดสิบ เมตร มีทางเดินพื้นกระจกความกว้าง สอง เมตรด้วยกันครับ พระใหญ่ภูโคกงิ้วเป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรสูงประมาณ สิบเก้า เมตร จุดชมวิวก็จะมองเห็นแม่น้ำเหืองที่ไหลผ่านมาบรรจบแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำก็จะเป็นประเทศลาว วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนสังเกตได้จากเหงื่อของพี่ดีๆครับ วันนี้เปิดให้เข้าชมเป็นวันที่สาม ซึ่งคนเยอะมาก เดโชไม่ยอมลงเดินเลยนะครับ เกาะคุณพ่อเหนียวแน่นอย่างกับตีนตุ๊กแกเลยทีเดียว เดินทางมาถึงจุดนี้รู้สึกว่าจะหายใจทั่วท้องขึ้น สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยครับ